อ่าสวัสดีครับ HotspringCat นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck พิธีกรรมนะครับ ก็เป็น deck ที่เน้นพิธีกรรมการเล่นใช้ monster พิธีกรรมเป็นหลักครับ อันนี้ก็เป็นแนวผมนะครับ ที่ผมจัดมา ผมค่อนข้างจะใส่การ์ดเยอะไปนิดนึงครับผมต้อง ยี่สิบแปด ใบ แต่เผอิญ deck ผมมันมีการ์ดอ่าโม่กองอยู่ครับผมก็คือเอาการ์ด monster ลงสุสานเยอะๆครับผมผมก็เลยต้องใส่ monster เยอะนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมอธิบายครับว่าเรามีอะไรบ้างครับ เอาละครับ ลุยเลยครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม ผมเลือกไม่ได้คิดนะครับผม skill ก็ใช้เปลี่ยนการ์ดบนมือครับผม ความจริงผมอยากใช้ยูกิมากกว่า คืออยากได้ใช้ skill Destiny Draw เพื่อจะเป็นการเลือกว่าจะจั่วอะไร แต่เผอิญ skill เผอิญผมไม่มีการ์ดที่จะเพิ่ม life ตัวเองครับผมก็เลยเก็บไว้ก่อน เอาละครับ จั่วครับ อ่าฮะ เปลี่ยนมือก่อนเลยครับ อย่างแรกไม่ต้องคิดอะไรเลย เอาใบไหนก่อนดีล่ะ ใบนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ใช้ จั่วครับ โอเค ความสามารถของ monster ตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละ ถ้าเกิดเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมานะครับ มันจะเปิด top card เรา และถ้าเกิดพอเปิดขึ้นมาเนี่ย เป็น monster ให้ทิ้งลงสุสานไปเลยครับ ให้ทิ้งไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะเจอเวทมนต์เลยครับผม เวทมนต์หรือเปล่า เวทมนต์กับ อ่า เวทมนต์หรือกับดักครับ โอเค พูดง่ายก็คือมันก็เหมือนใบจั่วผมแหละ แต่เป็นเป็นเป็นใบจั่วเวทผม เป็นจั่วที่ล็อกว่าต้องได้เวทหรือกับดักชัวร์ๆครับ อ่า อ่าครับ ก็ได้มาทันทีครับ ครับ จั่วมาเรียบร้อย เอา ยังไงดีล่ะ เล่นได้หลายรูปแบบเหลือเกิน เอาใบนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เสิร์ฟมาเลยครับ ผมใส่ monster พิธีกรรมสองแบบนะครับผมก็คือ อ่า แบบเลเวลเจ็ดกับแบบเลเวลหนึ่งครับ เอาเลเวลเจ็ดไปก่อนแล้วกัน อ่า ทีนี้ผมก็มีพิธีกรรมครบทั้งสองอย่างแล้ว โอเค ก็จับทำพิธีกรรมเลยครับ ใช้พิธีกรรม Sacrifice นะครับผม การ์ดใบนี้ drop มาจากอีเวนต์เปกัสซัสนะครับ ก็ใครสนใจก็เอาไปลองใช้ได้เลยครับ ใบนี้จ้า อืมอืม เป็นการ์ดที่แสบครับ ตัวนี้เพราะว่ามันจะเป็นการเอา monster ของอีกฝ่ายหนึ่งมาใช้นะครับ ฮ่าเอฟเฟกต์ทำงานครับ ก็ขโมย monster อีกฝ่ายหนึ่งมาใช้ครับ และถ้าเกิด monster ตัวนี้ได้รับความเสียหายเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามจะได้รับความเสียหายไปด้วยครับ ตีครับ อ่าครับ พูดง่ายคือถ้าเกิดเขาเอา monster อ่ะสมมุติเขาลง monster พันโจมตีพันเก้ามาโจมตีใส่ผม การ์ดใบนี้จะไม่ตายครับ แล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามก็จะเสีย life point นี่เดี๋ยวจะเห็นละเพราะเขาจะมาตีเราละ อ่าเนี่ยครับ ปุ้ง อ่า เราเสีย life point สามร้อยฝ่ายตรงข้ามก็เสียไปด้วยสามร้อยเพราะเป็น monster เขา และจากนั้นเราก็ขโมยต่อครับ <laughs> เป็นตัวที่แสบเอาเรื่องครับ อีกฝ่ายหนึ่งเครียดเลยครับ อ่าครับ จั่วครับ ครีโป้ครับ ก็ขโมยครับ เอามาอีกทีครับ เอาละครับ เอาไงต่อดี จะเก็บไว้ก่อนไหม เก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันผมมี monster พิธีกรรมล้างสนามอีกหนึ่งตัวครับ ผมไม่อยากลงเยอะ เดี๋ยวผมจะโดนล้างสนามไปด้วย อ่า คีโป้ครับ ก็ตั้งป้องกันครับ ไม่เป็นไรครับ monster เป็นมอนของเขาครับ เขาตีกันเองเราไม่เกี่ยว <laughs> เป็นการ์ดที่แสบครับ ต้องยอมรับ ใครที่เล่นอีเวนต์เปกาซัสสนใจก็ใบนี้ก็ใส่ไปได้เลยครับ ค่อนข้างจะเก่งครับ อ่าฮะ ตีมาก็มอนเขา อ่า นั่นแหละครับ ตีไปครับ มอนเขาทั้งนั้นแหละ <laughs> นะครับ แล้วก็ขโมยมอนเขามาตีต่อครับ จั่วครับ ได้มาอีกใบแล้ว <laughs> เอฟเฟกต์ทำงาน ขออีกทีหนึ่งนะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแก้ไม่ได้ก็ค่อนข้างจะลำบากครับ วิธีการที่จะชนะการ์ดใบนี้ก็คือเราต้องตีโจมตีสองครั้ง เพราะว่ามันดูดได้แค่ครั้งเดียวครับ ก็ตีไปเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ให้เขาฆ่าเอง อือฮึ ไม่เกียง โดนไป เธอหน้าต้องหมอบการ์ดลงหน่อยละ ครับ เอาเลยเต็มที่ ปั๊มไปอีก เอฟเฟกต์ไม่ทำงาน ตีมาเลย ครับ รับไปอีกครับ เพราะมันไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับ <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งคงปวดหัวแล้วครับ <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ใช้ monster level เจ็ดผมเลยนะ <laughs> พิธีกรรมเลเวลเจ็ดของผม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองใช้ใช้ดูเป็นขวัญตาหน่อยครับ อ่าฮะ ไปดีกว่า ครับ monster ตัวนี้ลงมาจะล้างสนามครับผม แล้วก็ทำลาย monster ที่มีพลังป้องโจมพลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตีเขา จากนั้นเราก็สามารถโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงครับ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งขี้เกียจเล่นแล้วและยอมไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยว deck นี้ผมคงต้องอธิบายเยอะนิดนึงครับผม เพราะว่าผมใส่การ์ดเยอะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันเลยดีกว่า มันเป็นแนว deck ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ขึ้นไปเป็นแพลตินัมสองละ ครับ อธิบายก่อนดีกว่าครับ มันเยอะมาก ก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ monster ตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดเข้ามาโดยวิธีการบูชายัญเนี่ย เอ้ย พิธีกรรมเนี่ยครับผม มันจะ อ่า ทำลาย monster ที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตีเขาครับ ทั้งหมดเลยที่หงายหน้านะครับ และ อ่า ทำลาย monster ไปกี่ตัวเนี่ย การ์ดใบนี้ก็พลังโจมตีจะเพิ่มไปละหนึ่งร้อยครับ เป็นใบล้างสนามครับ อ่า Sacrifice ครับ ตัวนี้ก็ อ่า จะเป็นการขโมย monster เขาครับ ขโมยได้แค่หนึ่งตัวนะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทำลาย ถูกโจมตีต่อ อ่า ถูกทำลายจากการต่อสู้เนี่ย monster ที่การ์ดสวมใส่ที่เราดูดมาเนี่ย มันก็จะถูกทำลายแทนครับ แล้วก็สามารถขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามได้ ความเสียหายทั้งหมดที่กระทำกับ monster ตัวนี้ ฝ่ายตรงข้ามจะรับไปด้วยครับ อย่างเช่นผมเอา monster ตัวนี้พลังโจมตีศูนย์นี่แหละไปต่อยกับ อ่า monster ที่ตั้งป้องกันพลังป้องกัน หนึ่งพัน เนี่ย ผมเสียปกตินี่คือผมต้องเสีย life point หนึ่งพัน เพราะว่าพลังป้องกันเขามากกว่าใช่ไหมครับ แต่คราวนี้คือผมเสีย หนึ่งพัน อีกฝ่ายนึงก็เสีย หนึ่งพัน เหมือนกันครับ ปกติถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตั้งป้องกันนี่ผมไม่คิดอะไรผมก็ต่อยเอาไปต่อยเล่นๆเลย อย่างน้อยก็เสียคู่ จนฝ่ายตรงข้ามรำคาญครับ Sonic Burst ครับ ก็ลงมา search monster อ่า คาถาพิธีกรรมครับขึ้นมือครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม อันนี้จะ search หา monster พิธีกรรม คีโป้ครับ ผมก็เอามาหยุดการโจมตีแหละครับ แล้วก็การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ย มันสามารถเป็นส่วนประกอบในพิธีกรรมได้ด้วย อ่า พี่เสือครับ ไม่มีอะไรก็คือ พลังป้องกันเขาไอ้นี่ครับผม พลังเมื่อเขาต่อสู้กับ monster ที่มีเอฟเฟกต์เนี่ย พลังโจมตีก็จะเพิ่มนะครับ deck ผมสุสานค่อนข้างเยอะครับผม การ์ดใบนี้ ก็เลยเอาบาซูมาด้วยนะครับ <laughs> ก็เราสามารถรีมูฟการ์ดในสุสานครับ สูงสุด monster สุสานสูงสุดได้สามใบครับ การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มใบละสามร้อยต่อใบครับ เอาละครับ นี่ก็ไอ้นี่ก็คือเป็น monster ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมอยู่ในสุสานเนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของ monster พิธีกรรมได้ครับ และถ้าเกิดอ่า monster พิธีกรรมตัวไหนเนี่ยใช้การ์ดใบนี้เป็นส่วนประกอบเนี่ย จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มก็คือถ้าเกิดไปโจมตีเข้า life point ฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยครับผมก็ อ่าเราจะฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับเป็นการเลือกทิ้งก็เป็นดีครับตัดมือเขาดี ใบนี้ก็เหมือนกันครับผม monster พิธีกรรมอยู่ในสุสานการ์ดใบนี้ในสุสานเนี่ยสามารถเป็นส่วนประกอบใน monster พิธีกรรมได้ครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้เป็นส่วนประกอบให้ monster พิธีกรรมใบไหนเนี่ย อ่า monster พิธีกรรมตัวนั้นจะไม่รับเอฟเฟกต์ผลของกับดักครับผมอย่างนั้นถ้าเกิดใครมาเอา Mirror Wall มาใส่เนี่ยผมก็ไม่สนผมก็ไม่รับครับ การ์ดใบนี้ครับผมก็อธิบายไปแล้วครับผมก็คือมันจะเปิดแล้วมันจะเปิดมันจะเปิดไปเรื่อยๆครับ เปิดไปจนกว่าเราจะเจอการ์ดเวทมนต์ครับผมเวทมนต์หรือกับดักใน deck ขึ้นมือครับก็ monster ของผมมาเยอะครับผมดังนั้นมันจะไปโดนไอ้พวกนี้นะครับพวกนี้หรือไม่ก็ชีโป้ครับ อ่าล่ะครับ บางครั้งอ่าล่ะครับบางครั้งไอ้นี่ไม่มีอะไรครับอันนี้ใส่มาเพราะว่าไม่ค่อยมี monster โจมตีเท่าไหร่ การ์ดใบนี้ครับผมก็คือเอาการ์ด monster ครับในสุสานสามใบที่ type ต่างกันครับกลับเข้า deck และจั่วการ์ดสองใบคือบางครั้งมันอาจจะไปโดนพวก monster ที่พิธีกรรมที่ผมกะใช้ครับผมผมก็เอามาเอากลับมาเข้ากองและเพื่อจั่วและเป็นการ์ดจั่วด้วยครับการ์ดใบนี้หากับพ่อค้าครับเป็นการ์ดที่เหมาะมากครับผมสำหรับ deck โม จ่าย life แปดร้อยครับแล้วก็เอา monster พิธีกรรมนะครับผมที่ลงมาจากถูกต้องนะคือใช้พิธีกรรมลงมาในสนามแล้วเนี่ยกลับเข้ามาในสนามใหม่ทีนึงครับผมก็บางครั้งก็เอามาพวก Sacrifice พวกนี้กลับมาดูดเขาใหม่ครับผมไอ้นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าที่เดี๋ยวก็อันนี้เป็นคาถาพิธีกรรมครับ ส่วนการ์ดใบนี้นะครับผมนอกจากเป็น monster พิธีกรรมแล้วเนี่ยมันยังมีเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมสามารถใช้ในสุสานได้ก็คือถ้าเกิดเราใช้เนี่ยใน turn นี้นะครับผม monster ที่อ่า monster ที่ถูกทำลายจากอ่า monster พิธีกรรมเนี่ยจะถูกกลับเข้ากองครับจะไม่ตกลงสุสานก็คือเหมือนกับประมาณว่าไม่ให้เขา คืออนาคตนะครับผมถ้าเกิดมันมีพวกการ์ดขุดเยอะๆเนี่ยเราก็ใช้เมนี้ไล่กลับไปได้ครับ อ่าครับผม อันนี้ก็เป็น deck พิธีกรรมนะครับอ้อใช่ที่ผมใช้ monster พิธีกรรมนะครับผมผมค่อนข้างจะเลือก monster ที่ล็อกเป็นเลเวลสี่ครับผมเลเวลสี่กับเลเวลหนึ่งเป็นหลักนะครับเพื่อใช้ในการเพื่อง่ายในการบวกเลขครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมใช้ monster เลเวลสี่เนี่ยครับผมบวกกับการ์ดใบนี้นะครับผมผมก็จะได้เป็นเลเวลเจ็ดพอดีครับมันทำให้ง่ายต่อการเล่นพิธีกรรมครับ หรือถ้าเกิดผมใช้อ่า แค่นี้ครับประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าหรือไม่ก็พวก monster เลเวลหนึ่งทีนี้ครับผมก็จะใช้คู่กับ monster เลเวลหนึ่งนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็พอไหวเหมือนกันบางครั้งก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็คือประมาณนี้แหละครับส่วนสามแล้วก็มาสี่ ห้าเนี่ยครับผม โอ้ค่อนข้างจะยุ่งยากครับผมเจ็ดประมาณเนี้ยหกเจ็ดประมาณนี้ค่อนข้างจะบวกยากครับผมแต่รวมๆแล้วมันก็ยังบวกได้เพราะเลขมันยังลงตัวบ้างครับเวลาจัด deck พิธีกรรมก็ต้องดูตัวส่วนนี้เป็นหลักครับผม อ่าอันนี้เป็นเกริ่นนำนะครับผมใครที่สนใจจะเล่น monster พิธีกรรมก็ประมาณนี้แหละครับผมค่อนข้างเล่นง่ายครับถ้าจัด deck นี้นะครับแนวนี้ ใช้ส่วนประกอบตรงเลขเจ็ดใช้ใช้บุ้งเนี้ยผมก็ใช้ monster เลเวลเจ็ดแทนก็ได้ครับ โอเคนะครับวันนี้ผมรีวิวแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ